เมื่อไม่นานมานี้นะครับมีกระแสของการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ดังภายในประเทศไทยเป็นอย่างมากครับ นั่นก็คือการ์ตูนที่มาจากช่อง pasulol ครับสำหรับใครที่ไปโลกโซเชียลไม่ว่าจะช่องทางไหนเนี่ยก็น่าจะได้เห็นการ์ตูนเรื่องนี้ไปปรากฏอยู่ตามช่องทางต่างๆครับ นั่นก็คือการ์ตูนที่มีชื่อว่ากุยนายฮอนและชีวิตติดหน่วงนั่นเองครับ เป็นการ์ตูนที่มีกระแสและเป็นไวรัลตอนนี้แบบมากๆครับต้องเรียกว่าวันละล้านวิวเลยก็ว่าได้ครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับพี่หน่วงครับพี่หน่วงเนี่ยจะเหมือนจัดรายการที่เกี่ยวกับประเด็นดราม่าของผู้คนนะครับอยู่ภายในยานหนึ่งที่ออกจะหน้าตาคล้ายๆกับ ยู เอฟ โอ ครับ ใครที่มีประเด็นดราม่าเนี่ยก็จะโดนพี่หน่วงดูดไปทำรายการนะครับสำหรับใครที่โดนพี่หน่วงขยี้เนี่ย จะพูดว่าขยี้ไม่ได้ต้องโดนแบบซ้ำเติมครับจนแบบสะใจแล้วนะครับก็จะถูกโยนให้โลกโซเชียลจัดการนะครับซึ่งถ้าเป็นชีวิตจริงก็คือโยนให้โลกโซเชียลรุมประณามครับแต่ว่าถ้าเป็นในการ์ตูนก็คือ โยนให้โลกโซเชียลแบบรุมทึ้งเนี่ยครับ แล้ววันหนึ่งพี่หน่วงเนี่ยก็ไปดูดคนคนหนึ่งที่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อตัวละครตัวหนึ่งภายในเรื่องครับ ตัวละครตัวนั้นก็เลยแค้นพี่หน่วงเป็นอย่างมากครับก็เลยหาวิธีทางในการจัดการกับพี่หน่วงครับ จนโดนพี่หน่วงเนี่ยดูดเข้าไปในยานครับและเรื่องราววุ่นๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้น และต่อจากนี้ก็เป็นการ recap นะครับ ใครโผล่มาในเรื่องกันบ้างครับก็สำหรับใครที่ผมไม่ได้พูดถึงแล้วก็ต้องบอกว่าผมไม่รู้จริงๆครับเอาเฉพาะที่ผมรู้เท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่ผมไม่ได้พูดถึงก็เม้นบอกกันใต้ด้านล่างนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ เริ่มแรกก็เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่านั่นก็คือพี่หน่วงของเรานั่นเองครับนั่นก็คือตัวของพี่หนุ่มกรรชัยของเรานั่นเองครับ ที่จะคอย ดูดผู้คนต่างๆที่มีประเด็นดราม่าแล้วเอามาขยี้ครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ผมชอบมากๆครับนั่นก็คือทนายไพศาลครับ ซึ่งต้องบอกว่าขยี้ทนายไพศาลนี่สุดจริงๆครับ ออกมาแบบ ตรงตาม character แบบเป๊ะๆเลยครับถ้าผมไม่ใช่ทนายเนี่ยผมจะเตะปากมัน คือแบบผมชอบตัวละครนี้มากคนตรงแบบตาม character ของทนายจริงๆครับแล้วยิ่งตอนสุดท้ายตอนพี่แกฉีก อ่าใบทนายของพี่แกนี่เขาสุดจัดนะครับ ตัวละครต่อมาก็คือพี่เก่งพลังช้างเราครับ ต้องเรียกว่ามาแบบมาเท่ไม่พูดพร่ำทำเพลงคือแบบใส่เดียวอย่างเดียวครับเออตัวละครในเรื่องคือแบบต้องคอยวิ่งหนีพี่แกแบบเออให้ให้เห็นความทรงพลังของพี่เก่งพลังช้างของเราครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริง หรือจะเป็นอ่าภายในการ์ตูนคือแบบพี่แกก็โหดอยู่เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือพี่กันจอมพลังของเรานั่นเองครับแหมก็ตรงตาม character กันเลยครับส่วนอีกคนเนี่ยครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือน่าจะเป็นตัวละคร อ่าพ่อหนุ่มลูกครึ่งของเราครับซึ่งเราก็น่าจะรู้นะว่าเป็นใครเนาะซึ่งตัวเขาก็เคยมาออกรายการโหนกระแสแล้วครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับอ่าตัวของเขาซึ่งไปมีความสัมพันธ์อ่าลึกซึ้งกับตัวของแม่แฟนเนาะจนกลายเป็นประเด็นดราม่าครับซึ่งเราก็น่าจะรู้นะว่าเป็นใครครับ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ นั่นคือน้องแหมมันก็เป็นอะไรที่พูดยากนะครับ เรียกว่าน้องนายเชื่อมใจดีกว่านะครับ เออ ซึ่งเราก็น่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วคือแบบตรงตามคอนเซ็ปต์แบบประเด็นแบบเป๊ะๆนิพพานนิพพานนิพพานครับ <laughs> คือแบบ โผล่มาแค่โผล่มาไม่เยอะครับ แต่แบบเออ สร้างแบบซีนให้เราแบบได้จดจำกันพอสมควรนะครับ กับตัวละครตัวนี้นะครับ เออ นิพพาน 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 ส่วนอีกตัวละครหนึ่งครับแหมมันขาดไปไม่ได้เลยจริงๆครับ นั่นก็คือเทพเพอร์ซิอุสของเราครับที่เออ คือใช่เลยครับคือโกคิโนจัสึของพี่แกครับธาตุไฟแตกอะไรของพี่แกคือแบบช็อตนั้นคือฮามากคือแบบ เห็นแล้วแบบโอ้โหหยุดขำไม่ได้ครับเคยผมผมเฮ้ยมาด้วยเหรอใช่ตั้งแต่แบบตอนเห็นพี่แกอ่าพูดถึงเรื่องเรื่องไอ้เหรียญเหรียญเรียงตัวแล้วนะแล้วก็โดนดูดไปครับ <laughs> เออ คือแบบโอ้ยคือแบบจี้แบบจี้จัดส่วนอีกหนึ่งตัวละครที่แบบต้องพลาดไม่ได้เลยครับนี่ก็คือคนที่เป็นกระแสดังเมื่ออ่าหลายเดือนที่ผ่านมาเนาะเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือพี่เอ็มหรือว่าพี่เอกสายเตาะของเรานั่นเองครับซึ่งตอนนี้พี่แกก็อยู่ในซังเตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าพี่แกจะรู้สึกยังไงบ้างนะการได้เห็นตัวแกอยู่ในแบบ ในการ์ตูนอะไรแบบนี้ครับเอออยากจะรู้จริงๆครับ โดยรวมเรื่องราวในการ์ตูนเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการ์ตูนเสียดสีสังคมอีกเรื่องนึงที่แบบสนุกมากๆครับ ผมเนี่ย แบบว่ากดไลค์ไปแล้วเรียบร้อยเลยครับแล้วก็ ก็ไปอ่านคอมเมนต์ดูครับต้องก็ต้องแปลกใจว่าเห็นพี่กันรายการโหนกระแสแล้วก็พี่หนุ่มเองมาเมนต์แบบแบบเอ้ย คือแบบเอ้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า ตายละกระแสแบบมามาเต็มแน่นอนครับเออเหวอไปตามๆกันตัวจริงมาเม้นขนาดนี้ สำหรับวันนี้ไม่เป็นไรแล้วนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ผมก็เอาไปเลยสิบเต็มสิบนะเออสำหรับความสนุกของมันนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับถอดสมองทิ้งไปครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ